สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพวกผม BonkPhai นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Genshin Impact ลงละครให้ดูกันนะครับมาเล่นนะเล่นหนุกๆเนาะ อะไรนะผมไม่ได้เล่นนานละ วิธีเล่นลงละครก็ ง่ายๆครับ อย่าไปหวังดาวมาก เราเอาแค่เพชรก็พอจำคำผมไว้ เอาแค่เพชรก็พอ แค่เพชรก็เพียงพอแล้ว วอร์มนิ้วเรียบร้อยแล้ว
This is long overdue.
มาเปิดด้วย ulti กันดู ตึงๆก่อนเลยจากนั้นโทมะ
Access denied.
นี่เราอัพละลายมาเยอะใช่ไหม เราจะเน้นไปที่ละลายเลยนะ ไปดีลุก ulti นี่เกสกะเทนโชไฟ เฮ้ยเอ้ย โอ้ย รอบนี้ผมว่าดีนะ ดีลุกโคตรช้าเลยดีลุก โอ้ย ulti ผิดทางอีก โอ้ยจะให้มันโดน2ตัวไม่โดนเอาไป รำคาญมากโล่มันละลายไปอีกโอ้ยบัฟติดแล้วโคตรฟิน ตายทีเถอะ หมดยัง ตัวสุดท้าย
Glaze over.
มา เราเล่นละลายกัน ต่อ
Born of ice and frost.
ละลายเราอัพละลายมาตึงๆอยู่แล้วไปเกสกะเทนโชนี่ครับเราโหละลายโคตรแรง โอ้ยห้องแรกก็ตึงซะแล้ว ได้ดาวด้วย เราไม่เน้นเก็บดาวนะใครดีวะ เอาแฟนผมเองครับแฟนผมเอง อุ้ย
I charge a higher rate to meet outside the office.
อ่ะห ยันเฟยแน่นอน เอาบัฟอะไรดีวะ เอา2รีโลนอีเวนต์แล้วกัน ผมเลือกจากสภาพการนะผมว่ามอนห้องนี้ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ นะ ผมคิดว่าห้องนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วแหละนะเราเน้นเก็บเพชรอย่างเดียวพอ เราไม่เอาดาวทั้งนั้นแหละดาวมันกินไม่ได้ อ่ะแปะน้ำแข็งก่อน โลโทมาก็ดีนะบอกเลย แล้วก็ไปเกสกาเทนโชไฟ นี่ปาด เบาอ่ะ ตีลูกผมใส่ของแบบ ของในลูกไม่ค่อยมีอ่ะย้ายไปตัวอื่นมาละ เฮ้ย โหเจอรถแท็กเตอร์อีกแล้ว
I must leave no stone.
รถแท็กเตอร์นี่ก็ถึกเกินไปละลายไปเอาโนเอลมาตัดแต้มเฉยๆเว้ยโนเอลไม่ได้เล่นเอามาตัดแต้ม เดี๋ยวนะถ้าผมปล่อยอติมันจะไปโดนป้อมปืนด้านหลังไหมโอ้ยชิบหายแข็งเลย ไปเกสกาเทนโชไฟ โดนไหม โดนนะแต่มันไม่ตาย รอไปก่อนฮะเราต้องเล่นดีลุกไปเรื่อยๆเอาดีลุกมาตัดแต้มไป ตัวละครนี้ผมมาเพื่อสิ่งเดียวเท่านั้นนั่นคือการเล่นกับแฟนผม เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารำคาญเหลือเกิน แช่ไปก่อนเฮ้ยไม่ใช่แปะน้ำแข็ง นี่ไงทุก skill มีค่า นั่นก็ยังไม่ตายนะเลือดเหลือแค่นั้นแล้ว นั่นไงช้าละ อ่ะใช้ไป รำคาญละนี่ถึกนัก อ๋อป้อมปืนมันแตกตอนไหนวะ ป้านกแล้วกันป้านกนี่ยืมเพื่อนมาเลยนะ บอกก่อนว่ายืมเพื่อนป้านกอะ ผลึก เล่นกับผลึกใช่ไหม ห้องนี้คือบอสแล้วนะ โอเค ห้องนี้ผมก็จะเลือกเป็นโนเอลนะครับเพราะว่า ผมจะเก็บนาเวียไว้เป็นไม้ตายนะ นาเวียเราใช้ไว้ยามคับขันนะ รอบนี้ผมอัพผลึก น้ำแข็งกับหินมานะครับหวังว่าคงจะใช้กับโนเอลได้ดีนะ ไปเลยโนเอล โอ้โห โนเอลทุ่มโจมตีผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ อันนี้บอกตรง มันก็ใช้ได้อยู่นะ โอ้โหโดดทีเกือบ 30,000เลยนะนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีโล่ โอ้ยโล่แตกพอดีมันต้องมีโล่จริงอะ ผมไม่มีโล่จบเลย ถ้ามีโล่นี่โอ้โหสะท้อน damage ได้เยอะ แต่ปานกเล่นไงไม่รู้อะมั่วไว้ก่อนยืมเพื่อนมาปานก กด ulti แล้วก็โดดใช่ไหมโดด โอ้หินตัวเดียวมันเล่นยากเหลือเกิน โอเอลพลังงานไม่พอ โอ้ย แดดหลบสวยๆเมื่อกี้
Access denied.
ไหนจะพ่นไฟอีกไหม กลางโล่รอแล้วเนี่ย ปานกทำหน่อยทำงานหน่อยปานก
This is long overdue.
โนเอลผมฝึกฟื้นพลังงานไม่ทันเลยเนี่ย ยังดีนะป้านกถือฟาโวโอ้โหไม่ได้ดาวอะไรห้องนี้ช่างมัน พร้อมโดดไหมโนเอลที่ผ่าจะทันไหมเนี่ย20 วิละ ต้องโดดเลยไหมโนเอลอย่างนี้ โอ้โห ฟาดไม่น่าทันว่ะ โนเอล เดี๋ยวเอาไงดีป้านกไปลืมไปมีป้านก ตัวละครยืมเมื่อนมาไม่ถนัดโดด โนเซียวรู้จักเปล่า โอ้โหเฉียดฉิว เราเอาแค่เพชรใครดีเอาโรซาเลียแล้วกัน น้องเชียงหลิงมาแล้วกัน อัพอะไรดีไหม โอเคเราอัพไปเหมือนเดิม จริงๆห้องนี้มันยากที่สุดเลยนะ แต่ผมอยากได้แต้มไงรู้สึกว่าแต้มผมขาดแคลนอะพอผมไม่ได้ดาวแล้วแต้มมันน้อยจำเป็นต้องห้องเลือกห้องยากเนาะ เพื่อที่จะเอาแต้มมาเลือก อัพ buff แล้วก็เลือกตัวละครเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะ ไปต่อ ปานกเดี๋ยวผมลองเล่นดูดิ เราเอาหยันเฟยมาซุ่มโจมตีได้ไหม หยันเฟย โคตรไม่ work เลย นั่นแหละไม่ work ผมก็เลยทำการเปลี่ยนตัวใหม่ และรอบนี้ผมก็เล่นตามปกติ <laughs> ไม่มีบ้าน เล่นเหมือนที่เคยเล่นใน World วะแหละ เอามาละลายอ่ะ ไป เฮ้ยลงละครใหม่ดีเนี่ยเวลาติด buff ที่อัพอ่ะมันขึ้นรูปหมีมาด้วย โลอยู่นี่ เอ้ยมึงหยุดตีป้อมได้เร็ว รำคาญจังว่า
By royal decree, everybody stand!
เอาโอ้โรซาเลียไปเล็งตัวข้างหลังทำไม รำคาญยังเล็งแต่ป้อมอยู่นั่นแหละ เอาไงดีว่าตัวนู้นเดี๋ยวมันพุ่งมานะโอ้โห นูนกาดมาละ โอ้ยตัวนู้นก็ยิงใส่ป้อมผมยังเลย จะกันได้ไหมเนี่ย ขอให้ผ่านแล้วกัน โรซาเลียโรซาเลียโรซาเลียเอาอันนี้ไปก่อนนะ นิ้วมั่วมาก ละลายละทันไหมวะ แปะไฟ แตกไปดิ อ๋อสองตัวนี้โอ้รอบนี้ไม่มีตัวลมนะ จะทันไหมวะเนี่ยเรียบร้อยครับอดได้ดาว ไม่เป็นไรเราถือว่าดาวเป็นของแถม อันติ ชาร์ตีนี่หนุบหนับชาร์ตี โอเค เหลือ2ตัว ป้อมไม่แตกก็โอเคละ เดี๋ยวใกล้ไปแล้วนะนาย โอ้โห โอเคได้อยู่นะครับ อย่างน้อยก็ได้มา100 แต้มนะ โอ้โหเอาใครดี เอาเดียวหน้าแล้วกัน ว้าวดอกไม้แล้วก็แฟนผมคนที่1มาแล้วครับเอ้ยคนที่2นี่คุณเต๋าแฟนผมคนแรก คนที่2อายากะ เดี๋ยวรอรุ่นนะคนที่3ผมจะเป็นใคร รอบนี้เรา เอาอายะหยามาเล่นมั่งนะ เราจะเล่นเป็นอายะหยาทุ่มโจมตีกับละลายไม่รู้เล่นได้ไหมนะ ดูสิ พอป้านกผมนั้นยืมเพื่อนมา อันตีไปก่อนนั่นดูดิมันเล่นไงวะแต่ว่า เอานี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็อายากาศทุ่มใช่ไหม โอ้โหกดไม่ติดว่ะ โดดสิโดดเฮ้ยมันโดดไปได้มันติด rune guard อ่ะมันเหมือนพอผมโดดแล้วเหมือนกับมันติด rune guard ยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวลองใหม่ดิ อายากาศทุ่มไม่น่า work นะ ได้ไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าไหว <laughs> ไม่ไหว เล่นแบบปกติเหอะ ไม่น่าไหว แล้วเราลองสักหน่อยแล้วกัน มันไม่ได้อะมันไม่ติดอ่ะ มันโดดแล้วเหมือนกับอายากะมันติด rune guard ยังไงไม่รู้นะ เออว่ะเล่นยาก อันนี้ไง โอ้ยเล่นโคตรยากเลย อายะหยาเอาไหมโอ้โห คือผมพยายามจะโดดนะแต่มันโดน rune guard กระโดดอ่ะเอ้ยเตะตลอดเลย โอ้โหนี่ไง เออเล่นปกติเหอะ โอ้ ถ้าเล่นปกตินี่ผ่านนานแล้วนะ เอาใครดีเอาน้องไอติมแล้วกัน แฟนผมคนที่สามมาแล้ว แฟนผมเป็นไงล่ะ แฟนผมมาแล้วอีกคนนึงน้องยูล่าแฟนผมอีกคนนึงครับ คนนี้เป็นเมียหลวงผมเองนะครับ ผมจะพยายามเล่นเธอบ่อยๆนะ ถึงแม้ว่า damage เธอจะไม่ได้หวือหวามากแต่ damage เธอมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะ เอ้าดอกไม้ไฟฟ้าเหรอ ผมนึกว่าเป็นมอนใหม่มอนที่มันแปลงข้างได้เอ้ยแปลงร่างได้อะ น้องไอติม โอ้น้องไอติม damage ไม่คิดเลยเหรอเมื่อกี้ โคตรเบา เอาหยันเฟยมาทำอะไรแค่นั้นแหละ หยันเฟยนี่อ๋อผมให้น้องชงหยุนถือดาบฟาโวนี่เอง ว่าอยู่ทำไมเบา บรรยากาศปิดจ็อบไหมเฮ้ยไม่ตายอย่างเนี้ยหยันเฟยปิดได้ไหมเนี่ย โอ้โหแดดหลบสวยๆไป หยันเฟยหยันเฟยละลาย ไม่ทันเหรอ ทันไหมเนี่ย โอ้โหเลือดมันเหลือจึกหนึ่งแล้วเนี่ย ช่วยตายทีเถอะน้องช่วยตายเถอะ โอ้โห อันตีใส่อะไรเนี่ย เอาใครดี สายุยังดีกว่าบอกแค่นั้นแหละ เอาดอกไม้ทั้งหมดไปแล้วก็ได้ตัวละครหนึ่งตัวแรนดอมนะ สัตว์ เอ้ยแต่คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ได้ปูมา ห้องนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างตึงนะผมเลยจัดการ หยิบไพ่ตายผมออกมาแล้ว นั่นก็คือนาเวีย นาเวียนี่แบบ EQ No Blade มากๆเลยนะ เราก็แค่กดอันติแล้วกด E สายุผมเนี่ยเอามาตัดแต้มเฉยๆนะ ละลายได้อยู่นะ นาเวียสวยๆนาเวียคนคอรู้จักเปล่านาเวียคนคอน่ะ เหล่งไม่สวยเลย เดี๋ยวเราเก็บกระสุนไว้รอบหน้า โหละลายโคตรแรงอ่ะผมอัพละลายมาเยอะจริงเนี่ย ไปสายุเอามากิ้ง ตลกที่หายโอ้โหไม่ขี้เลยเหรอเมื่อกี้ โอ้จะบ้าตาย เอานาเวียคนคอน อ่ะอันติหลบ หามุมสวยๆยิงไม่สวยเลย เฮ้ยมุมนี้สวยนาเวียคนคอนรู้จักเปล่า รู้จักเปล่านาเวียคนคอนอ่ะ ขี้บ้างในชงหยุน นาเวียคนคอนสักที นาเวียคนคอนรู้จักเปล่า เนี่ยพอเอานาเวียมาเป็นไง เอาหนิงกัวก็ได้ผมชอบน้ำชาเจนะเจชงน้ำชาอร่อย อ่ะพี่โดโอเค เจอบอสละ บอสตัวอะไรวะ โอเค refresh event ไม่ช่วยอะไรเลย บอสอะไรอ่ะ บอสนี้ผมไม่เคยเจอใน World นะเพิ่งมาเจอครั้งแรกในโรงละครเดี๋ยวลองเล่นดู รอบนี้ผมเอาแฟนผมมาเล่นเลยนะ ไปเลยยูล่า น้ำแข็ง3ตัวเลย เอาไม่ลงมาเฮ้ยมันแช่ได้ด้วยเหรอตัวเนี้ย
Beg for mercy. Vengeance will be mine.
มันเหมือนเป็นมอนน้ำไหมเนี่ย
I condemn you.
เฮ้ยม้านินมังกรน้ำเหรอวะ ยูล่าเอ้ยเฮ้ยขี้ด้วยอันนี้อะไรอ่ะ เอาได้ achievement เฉย โหบอกแล้วไม่เคยเจอ
Beg for mercy. Blood of frost.
โหยูล่าผมแบบ ตีไม่เข้าเลยอ่ะ คือพอไม่มีไฟฟ้ามันไม่ได้ทำไฟฟ้าไงแล้วมันลดกายภาพไม่ได้ โอ้โห นั่นไง รอบนี้เรียกได้ว่า ผมได้ทำการเอาแฟนผมคนที่2มานะครับ นั่นคือน้องหูเต่าเองนะครับแฟนผมเองนะ คนนี้เป็นแฟนคนแรกผมนะแล้วก็เอาปู่มาช่วยเลี้ยงหลานนะ ไป เอาเล่นละลาย เหมือนว่าห้องนี้เราจะต้องเล่นละลายกับแช่แข็งเป็นหลักนะ เพราะผมเอาไปลงกับละลายหมดแล้วไง ไปน้ำแข็งไปโอ้หูเต่าไม่ทันเอานี้ไปก่อน เอาไม่ทำอะไรอ่ะแช่ไปเฮ้ยตัวนี้มันแพ้น้ำแข็งว่ะเอาไปไหนวะนั่น <laughs> อันติแมวผมไปนู่นเลย เอาหูเต่าจิ้มจิ้มไป ติดบ้างไม่ติดบ้างละลายก็ช่างมันละ เออ หูเต๋าไม่ได้ปิดคอมโบอ่ะเสียดาย ทันไหมเนี่ย เต๋าเต๋าเอ้ยโอ้โหละลายตึงๆไป ดอกเมื่อกี้แบบสะใจมาก ทันไหมเนี่ย เต๋าช่วยด้วยเต๋าเร็วๆหน่อย ถ้ากูเต๋าไม่ไหวยูล่าก็ไม่ไหวไม่มีใครไหวนะเนี่ย เออมาพอดีจิ้มเข้าไป ชาร์จตีไป จิ้มเข้าไป แล้วก็จิ้มเข้าไป นิ้วล็อกหมดแล้วเล่นหูเต๋ามาก แต่เป็นแฟนว่ายอมเล่นหรอกนะเนี่ย โอ้ อีกนิดเดียวหูเต๋า เอาชำนาญพลาดไปเอ้ยสักทีอ้าว มันไม่ติดน้ำแข็งอ่ะเมื่อกี้ แค่ไม่เป็นไรได้อยู่ แน่นอนครับว่าเราเอา เอมเบอร์นั่นแหละ รอบนี้ผมได้ทำการเลือกแฟนผมมาอีกรอบนึงนะครับแฟนยูล่าผมเองนะครับ และผมก็ได้ทำการอัพผลึกน้ำแข็งกับหินเนี่ย หนิงกวงนี่คือเอามาตัดแต้มเฉยๆนะ หลักๆคือจะเป็นยูล่าโอ้โหโดน นี่ยูล่าผมไปเลย ยูล่าฉันมั่นใจในเธอมากนะยูล่า ผมมั่นใจเลยว่ายูล่าต้องผ่านได้ห้องนี้ เพราะตัวพวกนี้มันแพ้ยูล่า เอออย่างนี้สิเห็นไหมโดนอันติดทีเดียวแตกอะ หนิงกวงไปสแปมอันติไปก่อน พี่โดพี่โดพี่โดเออโอ้โหดอกบัวแตก อะไรวะพี่โดอีกแล้วนะ อย่าให้มีครั้งที่สองนะพี่โด ดอกบัวดอกบัวเออดอกบัว แล้วก็แตกใส่หน้ามันไป เออนี่นี่นี่
Don't waste my time.
เออเฮ้ยติดตัวที่มีสัญลักษณ์ดิ ยูล่ายูล่าทำได้ยูล่า ยูล่าทำได้ โอ้โห เอาหนิงกวงไปก่อนแล้วกันดาบวูฟติดละ ดาบวูฟผม buff damage ทั้งทีมเลยนะก็เลยสลับมาหนิงกวงนิดนึง ถ้ายูล่าตีไม่น่าทัน ไปปื้มใส่หน้ามันก่อน เออตียูล่ามาละ
Vengeance will be
โดนสักทีเหอะเอ้าอยู่นี่เลย โอ้โหอะไรวะ
I condemn you.
เออมารวมอยู่กันเยอะๆ โอ้ยทันว่ะเฮ้ยเมื่อกี้มันไอ้ซามูไรมันโดดหลบพอดีเลยแต่ว่าติยูล่าบึ้มไปก่อน ตอนนี้ก็มี Mystery Cash มานะครับ 67% ที่จะได้รับดอกไม้9ดอก ได้ไหม ตอนนี้เราก็ถึงห้องสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เราเล่นเพลินๆมา ตอนนี้ผมเอาแฟนผมมาเดิมแล้ว
Beg for mercy.
ถ้าถามว่าทำไมแฟนผมมีหลายคนจังก็จริงๆก็มันก็มีหลายคนแหละแต่ยูล่าอันดับหนึ่งอะในใจผมอะ รอบนี้เอาเต่ามาแปะไฟเฉยๆ โดนเข้าไป เอา หูเต่าแปะไฟเข้าไป แปะให้หมดเลยแซ่บไหมล่ะ นี่ แดกของแซ่บๆเข้าไปอะ จงลี ยูล่ามาตีต่อ ผมอัพผลึกน้ำแข็งมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะเอาไปอัพละลายหมดละ เฮ้ยยูล่าทันอยู่ในห้องเนี้ยโอ้โหไอ้นี่ก็กิ้งจังเลย พี่โดดอกบัวดอกบัวอย่าแตกนะ หูเต่าจิ้มจิ้มไปก่อน หูเต่านี่เอามาบัฟอัตราคลิล้วนๆเลยนะ กิ้งเข้าไป กิ้งเข้าไป อ่ะ เหนื่อยกับพี่โดต้องไปตามวางดอกบัว เอ้าโหนขึ้นมาอีก ดอกบัวพี่โดแตกแล้ว วางใหม่ ยูล่าติมาทีเหอะ หูเต่าแปะไฟแซบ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  จังหวะนี้แหละ ยูล่า ขอตุ้มเดียวนะยูล่าโอ้ยมันกิ้งอีกจังหวะนรกมาก มันจะกิ้งอีกนะ นี่ตีตูดเลยบึ้มโอ้โหยูล่าสวยมากลูก ท่าสวย เยี่ยม ชนะเกมนี้ได้เพราะมียูล่าเลยนะ คนอื่นไม่เกี่ยวมีไม่ได้เพราะยูล่า โอ้เหนื่อย นี่เป็นเครดิตเหรอเนี่ย ฮะ โอ้ยูล่าทำ damage สูงสุดเหรอ สมแล้วแหละที่เป็นแฟนผมเอง ดีลุกจัดการศัตรูได้มากที่สุด วะฮะ ยูล่ารับ damage มากที่สุดเนี่ยนะ อีกอย่างวะ ทีมที่เร็วที่สุดก็คือห้องแรก นี่ปานกผมยืมเพื่อนมา ไม่ว่าจะเป็นปานกของใครที่ผมยืมมาผมขอบคุณมากเลยนะครับเพราะตัวละครผมไม่พอ โอ้โห จากทั้งหมด10ห้องนะครับ เราได้แค่3ดาวเท่านั้น ผมว่าเล่นละครนี้อย่าไปอะไรกับดาวมากนะ เอาแค่เพชรก็พอ ใน3ดาว มา เดี๋ยวผมจะโชว์สุ่มเลยถ้าออกทองผมจะปิดจอไปเลยถ้าออกทองอ่ะผมจะปิดจอ
You've been there from the start, inside my corner, yeah. When it gets cold and dark, you make it warmer.